ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพทุกท่านนะครับมี FC ถามเข้ามานะครับในเรื่องของปะเก็นฝาสูบนะครับว่า ถ้ามันรั่วเนี่ยซ่อมแพงหรือเปล่านะครับ Honda City ปี 2004 นะครับนี่นะครับเป็นคำถามจาก FC ที่ถามกันเข้ามานะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณที่ติดตามและขอบคุณนะครับพวกเรานะหลายๆท่านนะครับที่ ส่งข่าวเข้ามานะครับในเรื่องของปัญหารถยนต์นะครับทีนี้ว่าถามว่าซ่อมแพงไหมมันอยู่ที่อาการนะครับอาการของแต่ละปะเก็นฝาสูบเนี่ยมันแตกเยอะไหมนะครับแล้วก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของตัวอื่นไหมนะครับในเรื่องของปะเก็นฝาสูบไหมนะครับนี่นะครับเป็น คำตอบนะครับจากประสบการณ์นะครับ32 ปีแห่งวิถีของ วงการรถยนต์นะครับ อะไรรู้ก็จะมาบอกพวกเรานะครับอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปศึกษาก่อนนะครับทฤษฎีนะครับต้องอ่านนะครับซึ่งณวันนี้นะครับผมก็ยังต้องอ่านนะครับทฤษฎีนะครับในเรื่องของ แนวทางนะครับ ตำรับตำรานะครับในเรื่องของการเรียนรู้นะครับปะเก็นฝาสูบแตกนะครับอาจจะเจอปัญหาบ่อยๆก็คือตัวของไอ้น้ำนะครับที่เกิดความร้อนบริเวณหม้อน้ำนะครับแล้วก็จะเห็นจากภาพนะครับเราจะเห็นในเรื่องของการพุ่งนะครับดันของ ไอ้น้ำนะครับซึ่งเข็มความร้อนเนี่ยอาจจะมีการ ร้อนผิดปกตินะครับในบางครั้งหรืออาจจะบ่อยครั้งหรืออาจจะทุกครั้งนะครับที่วิ่งรถไปนะครับในเรื่องของน้ำหายนะครับน้ำดันน้ำมีฟองนะครับลักษณะนี้นะครับเป็นอาการของปะเก็นฝาสูบนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของฝาสูบโกร่งฝาสูบร้าวเสื้อสูบแตกนะครับฝาสูบแตกนะครับปะเก็นฝาสูบแตกนะครับแล้วแต่นะครับ หาอาการให้เจอนะครับ สำคัญเลยเนี่ยคือการหาอาการให้เจอนะครับว่าปะเก็นฝาสูบมันรั่วเนี่ย อาการเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัว ในเรื่องของฟองนะครับ ฟองออกมาเลยนะครับติดเครื่องปุ๊บเนี่ยเปิดฝาหม้อน้ำดูเนี่ยนะครับในขณะที่ฝาไอ้น้ำยังไม่ร้อนเนี่ย เราจะเห็นนะฟองมันจะดันลักษณะนี้ลักษณะอย่างจากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการ มีปัญหาในเรื่องของเวลาวิ่งไปประมาณสัก10 กิโล20 กิโล30 กิโล40 กิโล50 กิโลปุ๊บความร้อน เข็มความร้อนมันจะขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเปิด ฝาหม้อน้ำในขณะที่เครื่อง ลดระดับความร้อนลงมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นอาการลักษณะนี้เลยนะครับแต่ถ้าเครื่องร้อนๆนี่เปิดไม่ได้นะครับเปิดปุ๊บพุ่งใส่หน้าเลยนะครับอันตรายนะครับต้องรอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเครื่องค่อยๆเย็นปุ๊บเราค่อยเปิดไปนะครับอาการจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับในเรื่องของปะเก็นฝาสูบนะครับถ้ามันแตกนะครับเราต้องหาตัวปัญหาให้เจอก่อนนะครับสำคัญเลยคือตัวปัญหานะครับต้องหาให้เจอก่อนนะครับว่า มันเป็นที่ปะเก็นฝาสูบแตกอย่างเดียวไหมนะครับนี่นะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือนี่นะครับเราจะเห็นจากภาพนะครับลักษณะของปะเก็นฝาสูบแตกมันจะเป็นลักษณะนี้นะวงกลมสีแดงนะครับผมก็ไปเอาภาพจากในอินเทอร์เน็ตนะครับขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ เพื่อการศึกษานะครับเพื่อความรู้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับเราจะเห็นนะครับวงกลมสีแดงที่เขาวงไว้นะครับนี่คือรอยแตกของปะเก็นนะครับอาการจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับคือน้ำมีฟองน้ำพุ่งนะครับน้ำดันน้ำอะไรต่างๆนานาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือ แนวทางแห่งการซ่อมของช่างนะครับช่างหลายท่านเนี่ย ดูคู่มือก่อนนะครับก่อนที่จะไปซ่อมนะครับช่วงหลังเนี่ยผมจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับจะบางทีก็อาจจะอาศัยความเคยชินนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยควรจะกลับมาดูนะครับคู่มือซ่อมรถนะครับ ลูกศรสี เขียวนะครับอย่างด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่า ลูกศรชี้ไปที่น็อตฝาสูบนะครับ ด้านบนนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับปะเก็นฝาสูบรั่ว ลูกศรสีฟ้านะครับ ถัดลงมาเนี่ยเป็นฝาสูบนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ความร้อนขึ้นนะครับลูกศรสีเหลืองนะครับคือตัวแผ่นปะเก็นฝาสูบนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ความร้อนขึ้นนะครับแล้วก็น้ำหายนะครับลูกศรสีแดงด้านล่างนะครับเป็นเสื้อสูบนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับความร้อนขึ้นน้ำหายนะครับน้ำดันนะครับ4ตัวนี้นะครับสำคัญเลยนะครับในวิถีของความร้อนขึ้นน้ำหายน้ำดันนะครับ4ตัวนี้เราต้องจับจุดให้ได้นะครับแล้ว4ตัวนี้จะทำให้มันดีปุ๊บเนี่ย โอกาสหายเนี่ย 100% นะครับ โอกาสหายเนี่ย 100% นะครับไม่ใช่99นะครับ 100% นะครับผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะผมเชื่อตามวิถีของผมนะครับ ถ้าสีตัวเนี้ยดีนะคือปะเก็นฝาสูบโอเคแจ๋วนะครับเสื้อสูบนี่หน้าสวยนะครับ ฝาสูบนี่หน้าเนอร์นี่เลี่ยมแป๊ดเลยแล้วก็น็อตฝาสูบเนี่ย แจ๋วเลยนะครับ เกลียวน็อตไม่ รูดเกลียวน็อตไม่ยืดนะครับเกลียวน็อตไม่ห่างเกลียวน็อตไม่เสียนะครับ สีตัวนี้ถ้ามาพร้อมกันเป๊ะๆเนี่ยเวลาประกอบปรับกลับเป๊ะเนี่ยได้ปอนด์อะไรต่างๆนานาปุ๊บเนี่ย เกือบ 100% นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจะบอก 100% เดี๋ยวจะหาว่านี่ไปก็คือเกือบ 100% นะครับในวิถีของความร้อนขึ้นเนี่ยจะหายเลยนะครับปัญหาความร้อนขึ้นน้ำกินน้ำหายน้ำดันน้ำอะไรต่างๆนาจะหายหมดเลยนะครับถ้าสี่ตัวนี้มาพร้อมกันเสร็จนะครับคืออุปกรณ์ทั้ง4ตัวนะครับซึ่ง4จุดเนี่ยต้องเจ๋งนะครับต้องแจ๋วนะครับต้องสมบูรณ์แบบ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย หาช่างเก่งๆหน่อยนะครับจับบอลให้ดีนะครับจับบอลคือจับหัวน็อตนะครับแรงขันของหัวน็อตปะเก็นฝาสูบเนี่ย จับให้มันได้นะครับให้ได้ส่วนนะ12ตัว14ตัว16ตัวก็แล้วแต่เนี่ย จับให้มันได้ปอนด์ของมันนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาวิ่งไปปุ๊บเนี่ย ทำไมมีอย่างอื่นรั่วนะครับทุกอย่างแจ๋วนะครับ 99.99% นะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขในเรื่องของปะเก็นฝาสูบนะครับปะเก็นความร้อนในเรื่องของความร้อนขึ้นในเรื่องของกินน้ำนะครับพี่ไปซ่อมมาแล้วทำไมอยู่ น้ำยังกินอีกนะครับนี่แหละสี่ตัวเนี้ย พี่ผมไปซ่อมมาเมื่อประมาณที่แล้วเลยน้ำหายนะครับผมไปซ่อมมาเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นฝาสูบมาน้ำไม่หายอีกผมไปซ่อมมาเมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้ำมันหายอีกความร้อนขึ้นอีกวิ่งไปความร้อนขึ้นเข็มหายปุ๊บน้ำเนิ้มช้าๆมาเติม2 ขวด3 ขวดนะครับ นี่เลยนี่แหละ4จุดนี้เลยนะครับที่ผมบอกนะครับ ฝาสูบหนึ่งนะครับฝาสูบหนึ่งแล้วก็ตัวปะเก็นฝาสูบเนี่ยหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวหน้าเสื้อสูบหนึ่งนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยอาศัย ฝีมือของช่างนะครับซ่อมรถมืออาชีพนะครับขันน็อตฝาสูบให้แน่นนะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย4ตัวอุปกรณ์กับอีก1ตัวฝีไม้ลายมือของช่างเนี่ยพอรวมประสานกันปุ๊บเนี่ย เจ๋งนะครับมันจะออกมาเนี่ยสุดยอดเลยก็คือฝาสูบจะ นิ่งพอหลังจากนั้นปุ๊บอาการร้อนอาการกินน้ำอาการความร้อนขึ้นเข็มความร้อนขึ้นอาการต่างๆนานาจะหาย แทบจะหมดนะครับเกือบ 100% นะครับนี่นะตามวิถีของประสบการณ์นะครับไม่เกี่ยวกับพัดลมไฟฟ้านะครับไม่เกี่ยวกับหม้อน้ำรั่วไม่เกี่ยวกับท่อน้ำแตกนะครับเป็นลักษณะนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าทำตรงนี้เจ๋งนะครับแต่ หม้อน้ำแม่งรั่วนะครับรังผึ้งรั่วนะครับปั๊มน้ำแม่งรั่วนะครับไอ้อะไรนะก็คือตัวอะไรท่อน้ำรอบๆเครื่องแม่งรั่วอย่างนี้จะพังนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในวิถีของช่างต้องหาช่างเก่งๆนะครับในการวิเคราะห์ในการหาปัญหานะครับในเรื่องของรถยนต์นะครับจากภาพนั้นเราจะเห็นในเรื่องของวงกลมสีแดงนะครับเป็นปะเก็นฝาสูบนะครับซึ่งตัวการสำคัญของ อาการน้ำดันน้ำมีฟองนะครับแล้ววิ่งไปปุ๊บเนี่ยน้ำหายนะครับเช้าเปิดมาในน้ำหายตัวนี้คือตัวการสำคัญปะเก็นฝาสูบนะครับ จากภาพขวานะครับ วงกลมสีเขียวนะครับนี่คือตัวน็อตฝาสูบนะครับเราจะเห็นนะครับภาพของเกลียวนะครับตัวนี้เขาจะวัดเกลียวนะครับเขาจะวัดเกลียวดูนะครับเวลา ถอดออกมาปุ๊บเนี่ย ช่างนะครับเขาจะวัดเกลียวทำการวัดเกลียวน็อตฝาสูบนะครับเพื่อที่จะให้แน่ใจว่าน็อตฝาสูบเนี่ยมันเกลียวไม่ยืดนะครับแล้วก็เกลียวมันสวยนะครับนี่คือภาพของฝาสูบที่ ผมก็ไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่นะครับเราจะเห็นนะครับภาพของฝาสูบนะครับหน้าเนี่ยเรียมแปดเลยนะผมเข้าใจว่าเขาวัดแล้วนะครับเขาวัดแล้วนะครับเวลาช่างออกมาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นสังเกตเห็นไม้ยาวๆนะลักษณะนี้เขาจะวัดนะครับเขากำลังจะวัดฝาสูบอยู่ วัดความโก่งของฝาสูบวัดความสูบความโก่งของเสื้อสูบนะครับสองที่นะครับวัดฝาสูบด้วยแล้วก็วัดตัวเสื้อด้วยหน้ามันหน้าสัมผัสมันนะครับหน้ามันเนี่ย เวลาวัดปุ๊บเนี่ยเอาไอ้ตัวอุปกรณ์ไม้บรรทัดนะครับยาวๆปุ๊บเนี่ยเสียบไปปุ๊บแล้วก็มีเอา feeler gauge เนี่ยเข้าไปวัดนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดในเรื่องของตัวระยะว่ามันจะโก่งมากโก่งน้อยนะครับนี่คือปัญหาที่จะทำให้เกิดตัว น้ำเนี่ยดันนะครับน้ำเป็นฟองนะครับแล้วก็ความร้อนขึ้นในเวลาวิ่งไปปุ๊บเนี่ยความร้อนก็จะขึ้นนะครับใน ตรงนั้นนะครับนี่คือภาพฝาสูบที่เปิดออกมาเราจะเห็นรอยประเก็นนะครับรอยสี ออก เทาๆนะครับแล้วก็เป็นตัวเม็ดๆคือรอยประเก็นฝาสูบนะครับที่แกะออกมา ภาพจากตรงนี้ก็คือภาพของ เสื้อสูบนะครับแล้วก็วางประเก็นฝาสูบแผ่นใหม่ใส่ลงไปนะครับเพื่อจะทำการประกอบนะครับ ตรงสูบเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีรอยของการขัดนะครับทำให้ ในเรื่องของการเอาไร่ประกอบกลับไปเนี่ยมันจะมีความสมบูรณ์แบบนะครับมีความสมบูรณ์พร้อมนะครับที่จะทำให้งานของช่างยนต์เนี่ยสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ประเก็นฝาสูบนะครับภาพที่เห็นนี่คือประเก็นฝาสูบใหม่นะครับของแท้ของเทียมนะครับอะไรใหม่อะไรเทียมอะไรแท้อะไร เก่าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อะไรแท้อะไรดีๆใหม่ๆเนี่ยของแท้เนี่ยดีที่สุดนะครับ นี่นะครับคือตัวต่างนะครับว่าพี่ผมจะซ่อมปะเก็นฝาสูบเนี่ยจะเปิดออกมาเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับให้ช่างซ่อมปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพูดตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือตัวต่างนะครับตัวต่างของปะเก็นฝาสูบน็อตเสียกี่ตัวนะครับเวลาคุณรื้อออกมาเนี่ยน็อต12ตัวเนี่ยมันเสียกี่ตัวนะครับมันยืดกี่ตัวตัวนี้ก็เกี่ยวนะครับเวลาซ่อมรถนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มราคาลดราคาลงได้นะครับน็อตฝาสูบนะครับสำคัญเลยนะครับ พี่ผมเพิ่งไปซ่อมมาประมาณสัก2 3 4 วันที่แล้วเนี่ยแล้วทำไมอยู่ความร้อนแม่งขึ้นอีกนะครับแล้วก็น้ำหายด้วยนี่เลยตัวนี้เลยนะครับน็อตปะเก็นฝาสูบนะคุณขันไม่ในปอนนะครับนี่คือภาพของในคู่มือนะครับที่บอกในเรื่องของจุดขันปะเก็นฝาสูบนะครับมีขันในลักษณะไหนนะครับมีตัว1 2 3 4 5ลักษณะการขันขันทะแยงมุมขันก้นหอยขันอะไรต่างๆนะในวิถีของช่างซ่อมรถนะครับเขาจะมีนะบอกในคู่มือเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือ อาการโดยรวมของปะเก็นฝาสูบนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ1คือน็อตนะครับ2ตัวปะเก็นนะครับ3ตัวฝาสูบ4ตัวเสื้อสูบนะครับ4จุดนะครับที่ทำให้เกิดในเรื่องของปะเก็นฝาสูบเนี่ยมันมีปัญหานะครับรั่วนะครับซ่อมเดือนนึงแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยน้ำหายนะครับน้ำเป็นฟองนะครับ น้ำดันนะครับซ่อมไปแล้วเนี่ยเดือนนึงคือผมไงผมก็ซ่อมมาแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทำไมอยู่น้ำหายอีกน้ำดันอีกน้ำมีฟองอีกพี่ฟองอากาศเต็มเลยนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยคือตัวปัญหาเลยประสบการณ์ล้วนๆนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับปัญหาคือตัว น็อตฝาสูบนะครับขันไม่แน่นนะครับน็อตฝาสูบถึงขันแน่นแล้วแต่เกลียวน็อตฝาสูบหลวมนะครับเกลียวน็อตฝาสูบยืดนะครับ มันก็จะเกิดได้นะครับเวลาวิ่งไปปุ๊บเนี่ยเดือนหนึ่งนะครับซ่อมมาเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมอยู่มันไม่หายพี่ใช่ไหม นี่นะครับ แต่เราต้องดูอย่างอื่นด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคุณต้องดูในเรื่องของหม้อน้ำด้วยรังผึ้งมันรั่วไหม ท่อน้ำบริเวณรอบเครื่องเนี่ยท่อน้ำล่างท่อน้ำบนเนี่ยมันรั่วไหมตรงตาเข็มขัดเนี่ยมันรั่วไหมตรงตาน้ำมันรั่วไหมเราต้องหาตัวนี้ด้วยนะครับไฟพัดลมไฟฟ้าเนี่ยมันโอเคไหมมันหมุนดีไหมหมุนได้หมุนคล่องไหมเราต้องหาตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับในเรื่องของปะเก็นฝาสูบถามว่าเขาซ่อมประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ช่างนะ ค่าแรงช่างก็อยู่เข้าใจอยู่ประมาณ 2,000 ขึ้นลงนะครับในวิถีของตรงนั้นนะครับและปัจจุบันนะครับแล้วประเก็นฝาสูบเนี่ยเราใช้ของแท้ของเทียมนะครับถ้าของเทียมก็อยู่ประมาณสัก500นะครับก็เป็นเท่าไหร่ 2,500 นะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของประเก็นฝาสูบของแท้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 1,000 ประมาณ 3,000 นะครับค่าอะไรอีกนะครับค่าน็อตนะครับน็อตเสียกี่ตัวนะครับนับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10น็อตเสียกี่ตัวก็จะเพิ่มไปอีกนะครับค่าอะไรอีกนะครับค่าในเรื่องของน้ำยารักษาหม้อน้ำนะครับค่าอะไรอีกค่าท่อน้ำบางทีเราเลือกออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีท่อเปื่อยท่อเสียท่อเน่านะครับก็จะเปลี่ยนนะครับค่าอะไรอีกฝาหม้อน้ำค่าวาล์วน้ำค่าอะไรต่างๆนะเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสัก10,000ขึ้นลงนะครับถ้า ฝาสูบไม่เสียนะครับ เสื้อสูบไม่แตกนะครับฝาสูบไม่โก่งนะครับแต่ถ้าฝาสูบโกงปุ๊บเนี่ยเอาไปปาดปุ๊บกูเสียตังค์อีกนะครับ เสียตังค์ลงไปอีกนะครับจะเป็นลักษณะนั้นนะตั้งแต่ 5,000 10,000 12,000 15,000 18,000 แล้วแต่นะครับว่าอาการเนี่ยมันจะออกมายังไงนะครับค่าแรงก็อยู่ประมาณ 2,000 เข้าใจอย่างนั้นนะครับอาจจะแพงกว่านี้นะครับอาจจะ 2,500 3,000 ก็เรื่องของเขานะครับอาจจะ 1,500 อันนี้ก็เรื่องของแต่ละช่างนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่อะไรเนี่ยที่ เปลี่ยนไปเนี่ยสำคัญนะครับมันจะรวมค่าในเรื่องของค่าซ่อมบำรุงเปิดฝาสูบเนี่ยครับเปิดฝาสูบปุ๊บเนี่ย มันก็จะแพงขึ้นตามลำดับนี่นะครับเป็นหลักๆนะครับคือค่าแรงเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 ขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยอยู่ที่อะไรแท้อะไรเทียมนะครับอยู่ที่ฝีมือช่างนะครับว่า4จุดที่ผมบอกไปเนี่ยช่างมันจะแจ๋วขนาดไหนนะครับประกอบออกมาเนี่ยเป๊ะขนาดไหนนะครับผมเคยพลาดนะครับหลายครั้งตอนที่เป็นช่างใหม่ๆนะครับ กลัวน็อตขาดกลัวน็อตขาดก็สุดท้ายแล้ว เดือนนึงก็กลับมา2เดือนกลับมาสุดท้ายแล้วขาดก็ขาดว่านะครับแล้วก็เปลี่ยน เกลียวน็อตนะครับช่วงหลังมานี่น็อตนั้นเดี๋ยวว่าเปลี่ยนทิ้งค่อนข้างจะเยอะนะครับ10กว่าตัวนะครับเปลี่ยนแม่ง5-6ตัวนะครับใช้ตัวเก่าอยู่ประมาณ8-9ตัวนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ช่างนะครับพอเกลียวไหนไม่สวยพวกเปลี่ยนทิ้งนะครับเพราะว่าแม่ง ขันในพวกนี้เนี่ยน็อตขาดเนี่ยกูต้องขันต้องรื้อมาใหม่ไม่รอดมันต้องเสียเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับนี่นะครับเป็นวิธีของช่างนะครับแล้วแต่ช่างนะครับที่จะซ่อมให้ได้เราดีหรือไม่ดีนะครับในวิถีของปะเก็นฝาสูบรั่วนะครับน้ำหายมีฟองน้ำดันนะครับน้ำความร้อนแม่งขึ้นนะครับไม่มีไฟปุ๊บความร้อนแม่งขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะนั้นแม่งไม่หายสักทีนะครับซ่อมมาเป็นเดือนละเขาแม่งก็มีปัญหาเนี่ยซ่อมมา2อาทิตย์ก็ยังมีปัญหาซ่อมมาก็มีปัญหานี่ลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับปะเก็นฝาสูบนะครับต้องหาตัวการโดยรวมด้วยตัวการที่เชื่อมโยงกับมัน นะครับไม่ใช่อยู่พี่ ผมไปซ่อมมาแล้วสุดท้ายแล้วแม่งไม่3-4อูแล้วมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราต้องหาตัวการด้วยนะครับว่าเสื้อมันทรุดไหม หน้าเสื้อมันหน้าเสื้อ มันยุบไหมนะครับ เสื้อมันบิดไหมอะไรต่างๆมันก็ต้องหาตัวการด้วยนะครับไม่อยู่เอ๊ะทำไมอยู่2-3อูก็ไม่หายนะครับต้องหานะครับ หาตัวการว่ามันเกิดจากอะไรก่อนนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ไปซ่อมนะครับนี่นะครับเป็นการไลฟ์สดนะครับขอบคุณนะครับ FC นะครับที่มาดู2ท่าน3ท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับในวิถีของการ มา ชมนะครับขอบคุณมากนะครับด้วยกำลังใจที่มีความสุขทุกครั้งนะครับเกี่ยวกับการมาไลฟ์สดให้พวกเราในมีโอกาสที่จะ รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการซ่อมรถยนต์นะครับประสบการณ์32 ปีนะครับแห่งวิถีของการซ่อมรถยนต์นะครับหลายรู้มีเรื่องหลายเรื่องที่รู้นะครับแต่อีกหลายเรื่องก็ไม่รู้นะครับก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ขายนะ200นะครับหนังสือนะครับเล่าเรื่องนะครับปัญหารถยนต์ล้วนๆ10 กว่าปีแล้วนะครับยังอัปเดตอยู่นะครับสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ในเรื่องของการรถณปัจจุบันได้นะครับเสร็จแล้วมีซีดีแผ่นหนึ่งนะครับมีในเรื่องของภาพนะครับการซ่อมการประกอบการต่างๆนานาเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์นะครับไลฟ์แผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมีคู่มือนะครับช่างซ่อมรถนะครับในเรื่องของคู่มือ ซ่อมวีโก้นะครับกับซ่อมดีแม็กนะครับเดี๋ยวเอาไปดูเอาไปอ่านดูนะครับนี่นะครับเป็นวิธีของการเรียนรู้นะครับ ใส่ที่อยู่ไว้นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับผมส่งไปที่ บ้านที่ทำงานนะครับจากนั้นผู้ก็เก็บเงินปลายทางนะครับ200 บาทนะครับนี่นะครับเป็นวิธีของ ประสบการณ์นะครับเรียนรู้เรื่องรถยนต์นะครับ ต้องมีความรู้นะครับไม่อย่างนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตเราทั้งชีวิตนะครับ รถยนต์เนี่ยจะพาไปสู่วิถีของความทุกข์หรือความสุขก็อยู่ที่เรานะครับได้เรียนรู้กับวิถีของรถยนต์นะครับพี่ไปเข้าศูนย์มาแล้วไม่จบนะครับไม่นู่นไม่นี่ ก็เราไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับพี่ไปเข้าอู่มาแล้วทำไมอยู่เป็นอย่างนี้ก็เราไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับพี่ ผมเนี่ยไปหาตาม อินเทอร์เน็ตตาม YouTube ตามต่างๆทำไมอยู่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์ถ้าเรามีความรู้เรื่องรถยนต์ปุ๊บเนี่ยมันจะคิดของมันได้นะครับเนี่ยเราวิเคราะห์ได้นะครับ เราวิเคราะห์มันได้เราจับเพราะเราเนี่ยเป็นเจ้าของรถเราสามารถที่จับ อาการของมันเนี่ยละเอียดกว่าช่าง ในบางครั้งนะครับ ช่างไปถึงไปลองไม่เห็นเป็นไรเลยปกตินะครับแต่เราแม่งขับรถอยู่ปุ๊บเนี่ยวันดีคืนดีเสียงแม่งดังนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยไม่รู้แม่งดังอะไรนะครับแต่พอช่างไปลองปุ๊บเนี่ยไม่ปกติช่างบอกปกติทุกอย่างไม่มีปัญหานะครับ วันดีคืนดีกลับมาที่รถนะครับ มันดังตรงประตูเนี่ยมันดังแบบเหมือนกับเสียงน้ำเสียงอะไรต่างๆสุดท้ายแล้วเนี่ย ไปปล่อยน้ำที่ ลูกยางที่จุกประตูนะครับไปปล่อยน้ำปุ๊บเนี่ย ไปเจอน้ำแม่งไหลออกมานะครับเป็นขวดเลยนะครับ ขวดใหญ่อะขวดละลิตรครึ่งอะ ไปเจอน้ำ แม่งไหลออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกนี่แหละโล่งเลยนะครับนี่แหละครับคือความรู้นะครับที่เกิดขึ้นในวิถีของการช่างสังเกตของเจ้าของรถแต่ละท่านนะครับ ความรู้ล้วนๆนะครับในวิถีของตรงนี้นะครับขอบคุณ FC นะครับขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับที่ส่งเข้ามานะครับขอบคุณคำถามขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับเกือบ 40,000 ท่านนะครับขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตอบปัญหาไปเรื่อยๆนะครับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับที่ให้ผมมาเนี่ยมีความสุขทุกครั้งนะครับเข้าไปดูคอมเมนต์เข้าไปอ่านเข้าไปดูเรื่องหาพวกเนี่ยมีความสุขทุกครั้งนะครับเพราะว่า คนที่ทำคลิปนะครับก็ต้องการกำลังใจนะครับ ต้องการคำชี้แนะนะครับต้องการการพูดคุยนะครับแล้วก็ต้องการ วิถีทางแห่งการเดินก้าวเดินต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ